เย็นๆคำว่าใจเย็นภาษาอังกฤษใน British English ใช้คำว่าอะไรได้บ้างคะครูรวมมาให้แล้ว เก็บ save เอาไว้นะแล้วเอาไปใช้กับเพื่อนๆค่ะ Chill pill. You need to take a chill pill ก็คือแบบใจเย็นๆนะ Take it easy. Take it easy. ใจเย็นหรือว่า calm down. Cool it. Cool it. Cool it นั่นเองนะคะ You need to simmer down. Simmer down. อีกคำหนึ่งก็คือ loosen up. Loosen up แปลว่าแบบก็ต้องแบบเบาๆลงหน่อยนะ ชิลๆ และคำสุดท้ายนะคะ relax. Just relax นะคะ ลองเก็บ save เอาไว้นะคะ แล้วก็มาย้อนดูเราไปใช้กับเพื่อนๆได้ อันนี้เป็นคำ British slang นะคะ เป็นที่คนอังกฤษใช้กันบ่อยๆ ที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า calm down นะคะ ชอบสาระดีๆ แบบนี้นะคะ ไม่อยากพลาดนะคะ การฝึกพูดภาษาอังกฤษโดยเฉพาะ British English Style นะคะ ก็ติดตามครูคาร่าไว้นะ ใครสนใจหนังสือนะครูจะมีหนังสือดีๆ มาแนะนำนะคะ สนใจคลาสเรียนหรืออยากจะติดต่อครูคาร่าไปทำ training ก็หน้าโปรไฟล์นะคะ โอเค See ya. Relax.